สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ชาวบอนสีทุกท่าน วันนี้ กับผมนายลัมบอนสีมาจากสวนนายลัม อยู่จังหวัดชุมพรครับ วันนี้ผมจะมาเสนอบอนสีตัวหนึ่งและไอเทมนี้นะครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่าสาวชุมพรครับ ซึ่ง ผมไปจดทะเบียนกับ สมาคมบอนสี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลักษณะเด่นของบอนสีต้นนี้ มีความหวาน ชมพูนมเย็นซึ่งตัดกับกระดูก และเส้นสีขาว เนี่ย ซึ่งผมเห็นว่ามันสวยงามจริงๆเลยครับเป็น ไม้ใหม่ของผมอีกตัวหนึ่ง ที่จะออกสู่ท้องตลาด นักสะสมทุกท่านเนี่ย ควรจะมีติดไว้ นะครับทุกลังเลยนะครับเพราะว่า บอนสีตัวนี้มันมาใหม่ ขอบคุณครับเพื่อนๆวันนี้ ผมขอแค่นี้ก่อนครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ